สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็น สามสิบหก นะครับ วันนี้นะครับเราพามาดูบ้านอายุเกือบ สามสิบ ปีนะครับผมหลังนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือมีคนเช่ามาตลอดเลยนะครับ แล้วก็พอคนเช่าออกเนี่ยเราก็รีโนเวทมันใหม่ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในว่ามีอะไรที่ต้องซ่อมแล้วก็ต้องเปลี่ยนใหม่บ้าง มาหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มีกริ่งอยู่แต่ว่ากริ่งใช้งานไม่ได้ อันนี้เราก็ต้องอาจจะต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อาจจะลองดูเดี๋ยวลองดูดูงบกันอีกทีนึงว่าถ้าเกิดว่าทุบเสาต้นนี้แล้วย้ายกริ่งไปไว้ฝั่งนี้เนี่ย มันจะทำให้มันดูกว้างมากขึ้น มันจะสวยมากขึ้นนะครับ แล้วก็สายไฟเราก็ต้องเดินไปใหม่ด้วย อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้เดี๋ยวเราต้องดูงบเรื่องทุบเสาเก็บปูน ที่ตัวถนน นะครับ
ตรงนี้เนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะดูรายการออกไปให้ก่อนแล้วก็ให้เจ้าบ้านนะคะดูอีกทีว่าจะทำอะไรบ้าง
ถูกต้อง แต่ที่สำคัญแน่ๆก็คือเราจะแนะนำเขาให้ยกหลังคาขึ้นสูงนิดนึงนะครับ เพราะว่าหลังคาตอนนี้มันเป็นสังกะสีแบบเก่า แล้วก็บางส่วนเนี่ยมันผุแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเมทัลชีตนะครับ แล้วก็ใช้เป็นแบบ พี ยู โฟมด้วย จะได้มีความเก็บเสียงตอนที่ฝนตกลงมานะครับเพราะอันนี้มันผุหมดแล้ว แล้วก็ตอนสมัยก่อนนี่เขาก็จะใช้ไม้พวกนี้ เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะรื้อไม้พวกนี้ แล้วเอาไปซ่อมบันได แล้วก็เก็บสี ก็คือใช้พยายามจะใช้ของเก่าแล้วก็มารีไซเคิลให้ได้มากที่สุดนะครับ ประตูหน้าต่างตรงนี้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ เป็นไม้เนื้อแข็งทั้งหมด ก็อันนี้เราน่าจะแค่ทาสีพอ มาที่ประตูหน้าบ้านนะครับเอ่อจะสังเกตว่ามันจะติด ตรงขอบด้านล่างนี้นะครับ เนื่องจากประตูเนี่ยตก คราวนี้เดี๋ยวให้ช่างปรับประตูใหม่ อันนี้เราจะไม่เปลี่ยนนะ เพราะว่ายังใช้ได้อยู่นี่เขาเคยแก้ไปแล้ว เห็นรอยแก้เขา ก็คือมันติด อ่าเขาเลยต้องเจียบานออก แต่คราวนี้ถ้าเจียออกเยอะๆ มันกลายเป็นว่าเรา มาทำให้ประตูมันเบี้ยว เพราะฉะนั้นเราต้องมาแก้ที่ตัววงกบตั้งบานใหม่โอเค ส่วนประตูเหล็กด้านในเรายังจะเก็บไว้เหมือนเดิม แต่เราอาจจะทาสีกับดูว่ามุ้งลวดมันสามารถเนี่ยอย่างเงี้ยยึดไม่แน่นเราก็จะมายึดให้แน่นครับ เราเข้ามาดูด้านในกันเลย ด้านในนะครับสภาพ อย่างว่าตามอายุของตัวอาคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องทำการเก็บสี ที่เป็นรอยพวกนี้ให้หมด อันนี้น่าจะเป็นรอยชื้นจากของเพื่อนบ้านด้วยนะ เราอาจจะต้องทำการ เก็บกันชื้นขึ้นมาสักประมาณ สามสิบ เซน ทากันชื้นรอบหมดเลย นะครับ เป็นสีกันชื้นของ ที โอ เอ นะครับ รูฟซิล แล้วก็เดี๋ยวเราทำการเก็บสีขึ้นทั้งหมด อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์เก่า คาดว่าจะมีปลวกนะ เป็นรอยคราบรังปลวกอยู่ตรงนี้ สามสิบ ปี ได้ขนาดนี้นี่คือ เอ่อถือว่าใช้ได้แหละ ต่อไปจะมีพวกสายสัญญาณนะบอกเรียกเป็นสายทีวีนะครับกับสายโทรศัพท์เอ้ยสายโทรทัศน์ ทางฝั่งนี้สายโทรทัศน์เนี่ยเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้กันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องเลาะออกซึ่งที่เนี่ยเขาจะเป็นแบบเดินลอยทั้งหมดเลยเราก็สามารถเอาออกได้ง่ายๆแล้วเราก็จะเก็บ สีพวกนี้เอา ที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของปลั๊กไฟ อ่ะปลั๊กไฟเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแบบสามขาก็คือมันจะมีสายกราวเข้ามาด้วยนะครับซึ่งปลั๊กไฟสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีซึ่งอันตรายมากๆจะเป็นแบบสองรู เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนให้มีสายกาวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ทำการ ทำแท่งกาวเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเพื่อให้ไฟเวลา มีไฟช็อตเนี่ยไฟไม่ดูดคน หลอดไฟอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าของเขานะครับว่าอยากจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นไฟโคมไฟซาลาเปาแบบเก่า อาจจะเปิดไฟให้ดูนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ คราวนี้เนี่ยเป็นแบบนี้เวลาเปลี่ยนมันเปลี่ยนยาก เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนเป็นไฟที่เป็นดาวไลท์ เราสามารถหมุนหลอดแล้วก็เปลี่ยนได้เลยเป็นหลอดตะเกียบอย่างเงี้ย อันเนี้ยจะเปลี่ยนได้ง่ายกว่าเพราะถ้าอย่างเงี้ย เราปล่อยให้บ้านหลังเนี้ยเป็นคนเช่าใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดว่ามีการคนเช่าต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เนี่ย กลายเป็นว่าเขาจะทำโคมตัวนี้ของเราแตกเพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนเป็นแบบที่หมุนไข ง่ายๆอันนี้สวิตช์ห้องน้ำผู้เช่าเก่าเขาเปลี่ยนออกนะครับ เขาจะเปลี่ยนเป็นสวิตช์ใหม่เดี๋ยวเราก็จะเอาตัวนี้ของ Panasonic ไปอ้างอิงใช้กับทุกตัวนะครับอีกอันนึงที่ที่สังเกตคือตรงนี้เป็นรอยปลวกนะ แสดงว่าวงกบอันนี้อาจจะต้องอาจจะมีปลวกอยู่นะครับ ถ้าเกิดว่ามีปลวกอยู่อย่างนี้ แสดงว่าจะต้องรื้อวงกบออก อ่าเนี่ยเป็นรอยปลวกหมดเลย บ้านนี้มีปลวกอยู่ยังไงต้องรื้อ นี่ฟันธงเลยถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านไม่รื้อเนี่ยผมก็ ยังแนะนำว่ายังไงก็ต้องรื้อเพราะไม่งั้นปัญหาตามมาในอนาคตรอยแตกเลยเนี่ยขาวงกบไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เกิดจากความชื้นแล้วก็มีปลวกกินนะครับไม้มันก็เลยยุ่ยปลวกเลยกินง่าย บานพับประตูก็ผุเห็นไหม ด้านบน ด้านบนบ้านสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเว้นเป็นกรอบไว้อย่างนี้นะครับไม่ได้ก่อขึ้นไปชิดกับท้องพื้นเนื่องจากกลัวว่าอาจจะแอนจะนู่นจะนี่แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะก่อขึ้นไปชิดเลย ชิดรอบเลยนะครับ เพื่อ ทำให้ห้องน้ำตรงนี้มันดู private มันไม่มันไม่เปิดโล่งแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวส่วนของถัง เก็บน้ำ ปูนออกนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนชักโครกใหม่ เดี๋ยวเราอาจจะย้ายอ่างตรงนี้นะครับ เพราะว่าท่อเนี่ยมันพุ่งออกมาอยู่แล้ว เราแค่หันฝั่งกลับเข้าไปด้านใน แล้วก็ท่อน้ำดีเราก็จะหันย้ายกลับไปข้างใน แล้วเดี๋ยวเราตรงนี้เราฉาบปูนปิดหมดเลย แล้วก็ทาสีใหม่ให้สวยเลย เพราะตอนนี้ผนังก็เป็นเชื้อราแบบนี้ เราก็ต้องทำการทาสีกันเชื้อราก่อน อ่า อีกอันนึงก็คือเราจะปูกระเบื้องใหม่ เอาให้มันโมเดิร์นกว่านี้นะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังไงห้องน้ำสีขาว หรือเทาๆเนี่ยยังไงก็มาแรงมาก นี่ไม้ชิ้นนี้หลุด ไม้มันหลุด เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดปักใหม่นะครับ มีหลุดตัวนี้กับตัวนี้สองชิ้น มีปลวกนะเนี่ย นี่เรามาเจอตรงนี้ครับคุณผู้ชม ด้านล่าง เหมือนเป็นรอยทางเดินปลวกเต็มเลยนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวบันไดเนี่ย ตอนนี้เราเห็นเป็นรอยบางส่วนแล้วเนี่ยเดี๋ยว ตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับ เป็นรอยทางเดินปลวก อันนี้ก็ใช่นะ เป็นรังปลวกเก่า ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรอยเส้นขึ้น ข้างใต้ข้างใต้ปูนละ น่าจะหารูเข้าไปเพื่อจะกินไม้บันได สาเหตุ บ้านทรุด ประตูไหลเอง
อืม
อ่า นี่ดูง่ายๆนะครับ บ้านทรุดบ้านเอียง ประตูจะไหลเองแบบนี้
การที่บ้านทรุดนี่เป็นปกติของบ้านอายุเยอะๆไหมคะ
อ่า ส่วนใหญ่เป็นแทบจะทุกที่ครับผม
เป็นเพราะว่าสร้างไม่ดีหรือเป็นเพราะว่าอายุเยอะเอ่ย
เป็นเพราะว่าอายุของตัวอาคารเยอะ แล้วก็ตรงนี้เราพบหลังคา คือถ้าเกิดว่าหลังคาอายุ สามสิบ ปีเนี่ย ถือว่าเราใช้คุ้มแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีรอยรั่วรอยซึมอย่างเงี้ย ปกติ ก็แค่เปลี่ยนแผ่นหลังคา ปรับปรุงใหม่เป็นแผ่นใหม่ ระบบไฟของที่นี่นะครับ ยังเป็นแบบเก่าอยู่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นระบบฟิวส์นะครับ เป็นคันชักสะพานไฟอยู่ คราวนี้เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนใหม่ให้เป็นแบบระบบเบรกเกอร์ อ่า อันนี้เราพามาดูในส่วนของหลังบ้านนะครับ เนื่องจากมันเกิดรอยร้าวอันนี้นะครับ ทางผมก็เลยลองดูว่าโอเคมันเกิดจากอะไรนะครับ มีรอยร้าวทั้งหมดสามเส้นนะครับ มีเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ ซึ่งจะเป็นรอยร้าวถ้าเกิดว่าลองวัดดูเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณสักสิบเซน อ่า น่าจะคือรอยเนี่ยมันก็จะวิ่งมานะครับ แล้วก็จะมีรอยร้าวตรงนี้ที่วิ่งมาชนเสา แล้วก็โดนเบรก เพราะฉะนั้น สาเหตุมาจากข้างบ้าน ข้างบ้านเขาต่อเติม เยอะมาก แต่ว่าก็เราก็ไม่อยากจะทำลายความสัมพันธ์นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ อันเนี้ย คาดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับเพราะมันวิ่งไป
ค่ะ
โครงสร้างเสา ยังโอเคอยู่ ส่วนที่แล้วเนี่ยเป็นแค่อิฐเฉยๆ ไม่ใช่โครงสร้างหลักของตัวอาคาร เพราะฉะนั้นก็ จริงๆแล้วก็ เก็บทาสี
พอหยวนๆได้
นะครับ ใช่ครับ แต่อนาคตก็อาจจะเป็นอิฐนะ ตรงนี้มีน้ำซึม เป็นรอยร้าวนะครับร้าวที่ตัวอิฐเราซึม เนื่องจากอะไร เนื่องจาก ฝั่งนี้มันลง ฝั่งนี้พยายามจะบิดขึ้น ก็คือมันเป็นอย่างนี้ครับ ตอนนี้
เอ่อตอนที่
ตอนที่เขาต่อเติม
โดนกระทบมาจากข้างบ้านเนาะ
ใช่ วงกบขอบวงกบถ้าดูง่ายๆก็คือพฤติกรรมมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ
มันก็เลยทำให้อิฐแผ่นเนี้ย ยกขึ้น เกิดรอยร้าวตรงนี้นะครับ เนี่ยแล้วฝั่งนี้ไม่มีเห็นไหม โอเค ก็ในส่วนนี้นะครับจะมีเรื่องรั่วซึมเป็นรอยทางน้ำอยู่นะ ก็เดี๋ยวบริเวณตรงนี้คิดว่าถ้าเกิดว่าช่างเข้าไปขึ้นไปดูด้านบนแล้วเนี่ย แสดงว่ามีกระเบื้องแตกกระเบื้องราวสักแผ่นนะครับ
ก็ต้องเริ่มที่ซ่อมหลังคาก่อนนะคะ
ถูกต้อง
แล้วก็ค่อยเปลี่ยนฝ้า
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมก็ขอบพระคุณมากๆเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย